ลูกกินอะไรลูก
ช่วยกินเดี๋ยวอาม่าโอเคไหม
แก้วนี้ของใครอ่ะ
ของอาม่า
แล้วทำไงดีอ่ะ
แล้วก็ช่วยกินไง
บิวช่วยกินได้เหรอลูก
กินได้
อาม่าเหลือเปล่าอาม่ายังหิวเปล่า
ดูเต็มเลย
อาม่ายังกินไม่หมดเปล่า
ยังไม่หมด
ถามอาม่าก่อนสิ
กินหมดยัง
ไม่เอาแล้วค่ะ
อาม่าไม่เอา
แล้วทำไงดีอ่ะทิ้งเหรอ
ไอ้ลูกกินนี้
บิวกินได้เหรอลูก
กินได้
มันไม่เผ็ดเหรอ ลองชิมดิ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเหรอลูก ระวังเมานะหนูหมดสองแก้วแล้วนะระวังหนูเมานะลูก อร่อยมากเลย เอาเร็วออกมาออกมาเร็ว เร็วเร็ว เจ็บไหมเจ็บหัวไหม
ไหนอะแม่เก็บเหรอ
เก็บหน้ารถ
วางวางวาง อ๋อ
เก็บเลย
หมดแล้ว แค่กินไม่หมด
มาม่าอิ่มแล้วลูก
วางไว้วางไว้นี่เดี๋ยวของมา